ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ทุกรูป ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน สุโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ บุญ เป็นชื่อของความดีความสุขความเจริญ การที่เราทั้งหลายได้เจริญงอกงามมาถึงทุกวันนี้ ก็นับได้ว่าเราทั้งหลายมาด้วยบุญ อยู่ด้วยบุญ ดังนั้นการที่เราทั้งหลาย มีบุญนั้น ในทางศาสนาก็จะเรียกอีกคำหนึ่งว่าปุเพกตปุญญตา ความที่เรา มีบุญที่เคยทำมาก่อน ที่เราทั้งหลายมาพบกันในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะเรารู้จักกันมาแต่ก่อน จากวันนี้ หรือว่าชาติที่แล้ว ชาตินี้ จึงได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นั้นคนที่เคยทำบุญร่วมกันนั้นย่อมพบกัน โดยอย่างใดอย่างหนึ่งวาระใดวาระหนึ่ง การ ทำบุญร่วมกันมาแล้วก็ได้พบกันนั้นถือได้ว่าพบด้วยความดี พบด้วยความสุขด้วยความเจริญ ฉะนั้น เราทั้งหลาย หายใจทุกวัน ชีวิตย่อมอยู่ได้ รับประทานอาหารทุกวัน ร่างกายของเราก็เจริญงอกงาม การทำดีทุกวันก็เช่นเดียวกันเป็นบารมี บารมีเนี่ย เราสามารถสะสมได้ทุกวันทุกวันทุกวัน ฉะนั้น การที่ท่านทั้งหลายมาทำบุญที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมใบบุญ ใบบุญ การที่ท่านทั้งหลายกรวดน้ำ นั่นน่ะคือการ อุทิศบุญหรือว่าแผ่ส่วนบุญให้ส่วนบุญ บุญเป็นของใหญ่ของหนัก สมมติว่าจะถวายอาคารหลังนี้ ก็ต้องถวายด้วยน้ำ ประเคนพระ ไม่สามารถที่จะ ยกอาคารหลังนี้ประเคนพระได้ ก็ใช้บุใช้น้ำ จึงมี ธรรมเนียมสอนให้เราทั้งหลายกรวดน้ำ กรวดน้ำนั้นหมายความว่า สิ่งที่เราทำคือบุญความดีความสุขความเจริญนั้น เราได้อุทิศ นอกจากที่เป็นอัตตประโยชน์แล้วยังเป็นปรประโยชน์ นอกจากเป็นทรัพย์สมบัติแล้วยังเป็นบริวารสมบัติ เพื่อแผ่ให้กับ บุคคลที่เราเคารพนับถือ ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้รับส่วนบุญที่เราทั้งหลายทำในวันนี้ ฉะนั้นการทำบุญของเราทั้งหลายนั้น จะได้รับประโยชน์สามอย่างก็คือประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านและประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายหรือเราทั้งหลายนั้น ทำบุญเป็นประจำ สม่ำเสมอ นะย่อมจะให้ความสุขแก่เราทั้งหลายเป็นประจำสม่ำเสมอ และชีวิตของเรานั้นจะมีความสุขความเจริญ อมตะธรรมที่พระเจ้าประทานครั้งสุดท้ายที่เราเรียกว่าปัจฉิมโอวาทคือ ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ในปัจจุบันนี้เราใส่หน้ากากกัน จึงจะปลอดภัย จึงจะปลอดภัยในโบราณนั้นว่าใส่หน้ากากเข้าหากันก็คือ เอ่อ ไปในทางที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าปัจจุบันนี้ ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนั่นคือความไม่ประมาท เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ฉะนั้น ชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ได้ มั่นคงได้ก็เพราะบุญ เพราะการสั่งสมบุญ และอยู่รอดปลอดภัยได้ก็เพราะความไม่ประมาทฉะนั้นจึงขอให้เราทั้งหลายนั้นได้นำเอา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ที่พระสงฆ์ได้นำ เป็นสะพานบุญ เป็นสะพานบุญที่นี่ก็เป็นใบบุญ แล้วเราทั้งหลายก็มาทำบุญก็คือความสุขความเจริญก็ย่อมเกิดขึ้นมีแก่เราทั้งหลายทุกคน ความสุขความเจริญนั้นเมื่อเราทำแล้วไม่ต้องขอ จะมาจากผลทางการปฏิบัติปฏิบัติบูชาเหมือนกับ การรับประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารแล้วไม่ต้องขอให้อิ่มเมื่ออิ่มแล้วไม่ต้องขอให้เจริญงอกงาม ย่อมเกิดขึ้นได้เหมือนกับเราเรียนหนังสือชั้นประถมมัธยมและอุดม เหมือนกับเลขหนึ่งสองสามเป็นไปตามลำดับเป็นไปตามธรรมชาติธรรมะคือคำธรรมชาติฉะนั้นเราทั้งหลายนั้นจงภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยจงภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธได้พบพระพุทธศาสนาเราจึงได้รับความสุขความเจริญมาถึงบัดนี้ก็ขออนุโมทนาบุญโดยทั่วทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ